สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam วันนี้ก็เป็นวัน น่าจะวันที่ 29 แล้วเนาะ พอดีเมื่อคืนไปงานศาสตร์เดือน 10 ของชาวภาคใต้มานะคะ ที่สมาคมชาวปากใต้ ไปดูคอนเสิร์ตของวงกางเกง เพื่อนๆคงจะรู้จักกันดีเนาะ และทีเนี้ยเจอของเล่นชิ้นใหม่มา พอดีน้องสิงห์หนึ่งหลานนะคะ กลับพังงา แล้วทีเนี้ยก็เลยเห็นก็เลยคิดถึง เดี๋ยวรอหลานกลับมา เดี๋ยวจะซื้อ เอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวจะเอาให้หลานเล่น อยากรู้ป่ะ ของเล่นชิ้นใหม่อะไร นี่ มันคือหนังตะลุง อย่า น้องแนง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 พี่น้องเออ พูดไม่เป็นหรอกค่ะ พูดใต้ไม่เป็น แต่ร้องเพลงใต้เป็นนะ นิดหน่อย นี่อีกตัวหนึ่ง หยิบผิดตัวมา อันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่สวยดีเหมือนกันแหละ เห็นน่ารักก็เลยซื้อมา เมื่อคืนไปดูวงกางเกงนะ ตอนแรกคิดว่า ไม่เห็นจะหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาถอดแว่นออกนะ หล่อจังหู้เลยอะ <laughs> ซื้อแล้วก็ซื้อขนมลามา ซื้อขนมลามา เห็นเขาบอกว่าเป็นขนมให้เป็ดกินอะเนาะ แต่ว่าถึงเราไม่ใช่เป็ดเราก็กินได้ใช่ไหม เพราะมันอร่อย ง่วงจัง วันนี้วันอาทิตย์เปล่า โอ้ย สังเกตว่าง่วงจริงๆ จะต้องลงไปทำงาน ก็วันนี้ก็เป็นเหมือนปีใหม่ของคนใต้อะเนาะ ก็เขาก็ต้องไปทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรา เราก็ไม่ค่อยรู้ประเพณีของเขาอะ ใช่ปะ แต่ก็โอเคนะ ได้ไปดู พอดีเมื่อวานไปดูวงกางเกงอะนะคะ ที่สมาคมชาวปักใต้ ไม่เคยขับรถผ่านไปก็เลยไปดู เห็นวงกางเกงขึ้นพอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ ดี โอเค โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันเนาะ บ๊ายบาย